โอ้ยสงสัยมาตั้งนานเพิ่งจะรู้วันนี้เอง และผมไม่ได้สงสัยคนเดียวนะ คนทั้งโลกก็สงสัยเรื่องนี้ว่าทำไมชาวอินเดีย ถึงชอบต่อรองราคาสินค้ามาก ๆ เลย วันนี้ผมจะมาเฉลยให้ทุกคนรู้ มันคือความเป็นไปได้ที่มันถูกสืบทอดมารุ่นต่อรุ่น ประเทศอินเดียมีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนวันนี้มีประชากรที่มากที่สุดในโลกแล้ว และเพื่อตอบสนองประชากรขนาดนี้ ประเทศอินเดียจึงมีสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย เพราะฉะนั้นในประเทศอินเดียสมัยก่อน ไม่มีราคาที่แน่นอนกับสินค้าต่างๆ เพราะมันเยอะมากบริหารจัดการก็ยาก นั่นหมายความว่าใครจะขายสินค้าอะไรในราคาอะไรก็ได้แล้วจะตกลงกัน คิดอีกทีก็ดีนะ อยู่ที่ demand supply จริงๆ คุณลองคิดย้อนไปสิ คุณต้องต่อรองทุกอย่างเพราะมันไม่มีราคาแน่นอน มันไม่มีราคาระบุอยู่บนสินค้า ประชาชนทั่วไปจึงต้องใช้ศิลปะในการต่อรองสูง จนวันหนึ่งรัฐบาลอินเดียก็คิดได้แล้วก็ได้กำหนดนโยบาย เอ็ม อาร์ พี หรือ Maximum Retail Price แปลเป็นไทยว่ามันคือราคาปลีกสูงสุดที่พ่อค้าสามารถจะขายได้ เมื่อรัฐบาลออกมาโฆษณาว่าประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปต่อรองราคาสินค้าได้ โดยมีการตั้งบรรทัดฐานอยู่แล้ว ว่าพ่อค้าไม่สามารถขายได้เกินราคาปลีกสูงสุดที่กำหนดไว้ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ว่าเป็นราคาสูงสุดที่สามารถจะขายได้ คือสูงกว่านั้นขายไม่ได้ แต่ต่ำกว่านั้นก็ไปต่อรองเอาอยู่ดี ผมจะอธิบายให้ง่ายลง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใดสินค้าหนึ่ง ก็จะมีการตั้งราคาใดขึ้นมาราคาหนึ่ง และราคานั้นจะเป็นราคาสูงสุดที่พ่อค้าสามารถจะขายได้กับประชาชนทั่วไป นั่นหมายความว่าทุกคนที่ไปอินเดียหรือซื้อของในอินเดียสามารถต่อรองราคาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขนมห่อใหญ่ ๆ จนถึงน้ำเปล่าที่ขายเป็นขวดๆในร้านทั่วไป สรุปถ้ารัฐบาลของคุณสนับสนุนให้คุณสามารถต่อรองได้ นั่นอาจจะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ เหตุผลที่ทำให้คนอินเดีย ซึมซับนิสัยการต่อรองและชอบต่อรองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลก มันก็แน่นอนอยู่แล้วที่คนอินเดียส่วนใหญ่จะมี mindset ว่า everything is negotiable ดังนั้นพี่น้องเวลาเจอคนอินเดียมาซื้อของ แล้วเขาต่อรองเยอะไปหน่อย อย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปเครียดด้วย just relax เพราะนั่นคือ culture ของเขา and that's one minute with Ram. See you next time.